ลองเล่นร้อยดูชนะแล้วมันจะได้ด่านใหม่ไหม เคยเล่นแต่แบบร้อยห้าสิบแล้วได้ด่านใหม่อะไรประมาณนี้ไง
ไอ้ก่อนเล่นแบบมันเช่าเช่าเครื่องเกมประมาณชั่วโมงละสิบ ยี่สิบบาทนึงเล่นไปถึงด่านนี้เนี่ย ด่านมันตก
อ๋อคือ เช่าเนี่ยนี่คือเช่าชั่วโมงใช่ปะร้านเกม
เช่าเครื่องร้านเกม
อ๋อเช่าเครื่อง
ไม่มีเครื่อง ไม่มีเงินซื้อเครื่องเล่นสมัยก่อน
อ๋อ ใช่เมื่อเมื่อเมื่อก่อนก็เคยเช่าอยู่เช่ามาเล่นที่บ้านอะนะ
ไม่ได้เช่าเล่นแม่ผมไปเช่าเล่นอยู่ร้าน
อ๋อเช่าเล่นอยู่ร้าน
บาทที่
เช่าร้านก็ถ้าเช่าร้านน่าจะเป็นนั่นบ้างจะเป็นไอ้ร้านเกมมั้งอยู่ร้านเกม
ใช่ไปนั่งเล่นอยู่ร้านเกม
อืม
น่าจะชั่วโมงละสิบห้ามั้งสมัยนั้นน่าจะไม่ผิดครับ
อ่าอ๋อ ทันอยู่เพราะว่าสิบห้า หลังๆมาก็วิวัฒนาการเป็นคอมผมก็มานั่งเล่นคอม อยู่ในช่วงของผมจะอยู่ในช่วงที่เป็นเพย์สองอะพี่เพย์หนึ่งเพย์สองอยู่ในร้านเกมอะนะ เพย์หนึ่งเพย์สองอยู่ในร้านเกม เพย์สองอยู่ในร้านเกมเพย์หนึ่งเพย์สองอยู่ในร้านเกมแล้วก็วิวัฒนาการมาเป็น อ่า เป็นเครื่องแบบผสมอะ ก็คือมีทั้ง เอ่อมีทั้งคอมมีทั้ง พี ซี เข้ามาในตัวด้วย เวรกรรมไม่ปลาทำไมล่ะ เออเล่นร้อยซีซีไม่รู้จะได้ด่านหรือเปล่านะถ้าถ้าชนะจะได้ด่านหรือเปล่าไม่รู้แน่ มันผ่านนะแต่คือประเด็นคือไม่รู้มันมันมันจะได้ด่านหรือเปล่านะเพราะก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันไง ไม่ที่สองด่านแรกเลยไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่ามันถ้าสมมติถ้าได้ถ้วยทองอ่ะมันจะได้มันจะได้ด่านเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ไม่เคยไม่ไม่เคยลองไง
ไอพี่เคยเล่นปาตะตองไหมเนี่ย
ปาตะปองปาตะปองเคยเล่นในปาตะปองรู้สึกว่าอยู่ในพีพีป่ะพี่
ใช่ใช่
ที่มันจะปั๊บปิ๊บปั๊มปิ๊บปาดิปาดิปองกด X กดอะไรอย่างเงี้ย
รีเมคแล้วนะลงสวิตช์แล้วอ่ะไม่หามาเล่นเลย
มันเพลินนะเป็นเกมที่เพลินเกมหนึ่งเลยนะพี่ เคยเล่นอยู่
ไม่เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหามาโหลดบ้างละอังั้นนะ เคยเล่นอยู่นานแล้วคือที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนดนตรีอ่ะเป็นเนี่ยเป็นเนี่ยเป็นเนี่ยปาดาปองกด X กดที่อะไรก็ไม่รู้
มีเกมโหลดมาเลยสนุก
สนุกใช่ใช่คือ
กด แบบ ภาพมันภาพมันอัปเดตไปแล้วนะ
อยู่ใน
เวอร์ชันรีมิก
อ๋ออยู่ใน พี เอส พี มั้งเข้าใจไม่ผิดที่ที่ที่เคยเล่นนะ
ภาคเก่าไงจะเล่นรีเมคเลย รีเมคบนสวิตอ่ะ คือดนตรีแม่งแบบ มีคนมันมีคนซื้อมาเล่นน่ะแล้วมันบอกว่ามันบอกช่วยด้วยค่ะเอาช่วยเอาเพลงนี้ออกจากหูทีมันติดมาก
ติดติด ติดติดครับผมยังหลอนเลยเมื่อก่อนเล่นบน พี เอส พี อะพี่ ติดหูเลยอะ
แบบ ภาพน่าเล่นมาก อันนี้ไม่เหมือนสวิตนะพี่ในในในไม่เหมือนใน พี เอส พี นะ พี เอส พี มันแค่มีกด โอ เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
ใช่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 
เพราะ Nintendo Switch อ่ะพี่ต้องหลบด้วย
ต้องหลบด้วยเหรอโอ้
ใช่หลบด้วยแล้วก็กดปุ่มไปด้วยอ่ะ มันจะมีหลบด้วยแบบเวลาฝั่งนู้นโจมตีมาเราเราต้องหลบด้วย
อ๋อแสดงว่ามาทำใหม่ให้แล้วนะ
มันเป็นรีเมคเลยอันเนี้ย
เพลงอะไรใหม่ก็ โอ้ตายช็อตช็อตอีก สามเดทได้จบไปแล้วได้ถ้วยมาหมดแล้วพี่สามเดทนะ ขายของก็เงียบเงียบวันนี้ ได้ที่หนึ่งแล้วจ้า ด่านที่สาม
ปกติที่ให้เงินแฟนเมื่อไหร่ ปกติหมายถึงช่วงเวลา
ให้ ให้ทุกวันนะ
ไป ไม่ได้ให้ใช่ไหม
ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้มาวันที่สิบ ตอนนี้ผมเก็บเองแล้วอะเพราะว่าเอา เก็บไปใช้เองอะไรต่างๆเองเลยก็ไม่ก็ไม่ได้ให้เลย เมื่อวานนี้ให้ป่าวะเดี๋ยว อ๋อเมื่อวานนี้ของรายการ Shopee เขาน่าจะกดเอาไปแล้วมั้ง
แต่ที่ ไป
น่ากดไปแล้วล่ะ Shopee นะสองพันสามมั้ง ก็ก็บอกเขาไปแล้วว่าอะไรนะเอาไปเอ่ออะไรนะ ไอจะต้องพาลูกไปในวันที่ยี่สิบห้าไงพี่ไปหาหมอ ไปหาหมอ ลูกจะต้องไปหาหมอไอ้ลูกไม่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 ใช่ลูกไอ้นั่นนะไอ้ลูกคนเล็กที่อยู่ในท้องอ่ะ มันต้องไปหาหมอนั่นนะ โอ้ ไอ้อะไรนะซีซีที่มันต้องเล่นให้ให้ร้อยซีซีตลอดป่ะหรือว่าไปเล่นห้าสิบซีซีก็ได้
อันไหน
ที่มันได้ด่านอ่ะ
เรื่องได้
อันไหนก็ได้ใช่ไหมเพราะผมปกติจะเล่นแบบท้าทายอย่างเดียวเลยไง
ระดับความยาก
อ๋อแต่คือประเด็นคือเล่นยังไงก็ได้ขอขอให้ได้ถ้วยทองอ่ะใช่ป่ะ
ไอ้ซีซีอ่ะคือจริงๆอ่ะมันเป็นการปรับความเร็ว ความแรงรถ คอมพิวเตอร์ที่มันแข่งกับเราอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าของเราอ่ะแรงขึ้นนะเข้าเต็มเลยไม่โคตรเหี้ยเลย
อ๋อ เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่าเออว่ะก็ก็ก็น่าจะมีส่วนอยู่
ถ้าเกิดห้าสิบซีซีอะไรพวกเนี้ย อ่ารถเราจะแรงกว่าพวกมัน
ปกติเคยเล่นแต่แบบ ร้อยห้าสิบเลยอะพี่
จะ
ปกตินะที่บอกว่าทำไมถึงผมไม่ได้ที่หนึ่งไม่ได้อะไรต่างๆอะนะแล้วผมมานั่งหงุดหงิดอะนะเพราะปกติผมจะเล่นอย่างนั้นเลยไงร้อยห้าสิบตลอด คือมีเขาเรียกว่ามีมีมีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะพี่ บางทีที่หัวร้อนนี่ไม่ใช่อะไรนะคือคือตัวเองไม่ได้ถ้วย สักทีอะไรประมาณเนี้ย เพิ่งมาลองเล่นในอะไรนะร้อยซีซีก็นี่แหละก็ที่พี่พี่บอกผมนี่แหละว่า เล่นอันไหนก็ได้ขอขอให้ได้ที่หนึ่งอ่ะมันก็จะปลดไอ้นั่นให้ แต่ผมปกติก็ ก็คือจะเล่นอยู่อย่างที่บอกว่าหลักหลักร้อยเลยอะวิ่งอะ
มอเตอร์ไบค์อ่ะ
Motorbike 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 ไม่เคยเล่นเหรอพี่เคยเล่นเหรอเอ็กเซนไบค์ป่ะ
ไหน เคยเอาไปทำเป็นหนังการ์ตูนได้พี่
อีกด่านหนึ่งผมจบละ อีกด่านเดียวก็เล่นจบ
มอเตอร์ไบค์นั่นก็เล่น
แต่ไม่รู้เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ถ้วยป่ะเอ้ยไม่ใช่มันจะจะได้จะได้ปลดด่านหรือเปล่า
ตอนเด็กก็ติดเกมนั้นเหมือนกันมอเตอร์ไบค์
ไปเล่นแต่อะไรเอ็กเซนไบค์อะพี่ ที่ที่สร้างถนนน่ะ ที่สร้างถนนได้อะพี่พอสร้างถนนได้แค่นั้นแหละโอ้โหโคตรชอบเลย
มอเตอร์ไบค์น่าจะเครื่องซุปเปอร์หรือว่า ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้มั่วมากเลยมั่วมากเลย
ไป ไม่กลัว ไปนะ
อืมคิดดูดิขนาดอยู่บ้านขาดทุนเลยสมัยนี้พี่คิดดูดิ เป็นไปได้ไงเนาะสมัยนี้ คิดดูอยู่บ้านขาดทุนเลยสมัยเนี้ย อะไรมากมาย ผมต้องบอกไงว่าเรื่องเยอะนักไม่ต้องเอาไปหรอกเอาไปก็ปัญหา พูดตรงเลยนะ มีเรื่องตั้งแต่แรกแล้วคือประเด็นคือเอาไปก็ปัญหาผมก็พูดอย่างนี้นะ ของง่ายๆบ้างขายของนะ อืม อืม อืมไม่โดนว่ะ อืมเนี่ยโดนจริงๆอุ้ยหามึง มองไม่เห็น อือ รอบสุดท้ายแล้ว ตัวตัวตัวเออ จบแล้วที่หนึ่ง ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะปลดไอ้ด่านให้เราหรือเปล่านะ
เกม
ไม่รู้เพราะว่าปกติเคยเล่นแต่ร้อยห้าสิบไงพี่เล่นแต่ตัวสุดเลยไง แล้วก็ปลดให้แต่คือ
ถ้าเกิดเราแพ้เกมมันก็ game over กลับไปเล่นด่านแรกใหม่ อันนี้มันเกมผ่านด่าน
ไม่ปลดวะพี่ หรือว่ามันจะต้องเล่นให้ให้จบทั้งหมดก่อนถึงมันจะปลด งงเหมือนกันวะ
ผมเล่น